เรียบร้อยนะครับผมสองชั้นนะครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เสร็จภายในพริบตา
ใส่ไปก่อนแล้วมากันไป
ใช้อีกบัดนี้
เอาออกเบิดตรงนี้น่ะ
เนาะเสียเสียเอาออกจากถุงบอก
ออกบอกแมนแมนบอก
เอาอย่าเอาออกมัน
เอาใส่ไปเลยบอก
ขี้ฝุ่นเสื้อครับใส่ไปยังสั่นแล้ว
กี่คุณบอก
เสื้อนี่ตัวนี้เสื้อ
มันสิหลายมันมันสิเขาสั่นได้สิบอก
บ่ เอาวางเรียงไว้เป็นใส่เป็นใส่เออวางเรียงเป็นใส่ก็ได้
บอสบอบอ ว่าว่าเสื้อนะมันมันพอออกอยู่แต่ว่าแก้วมันเอาออกบ่
อ๋อแก้วบ่ได้แก้วแก้วก็ออกเป็นอันนั้นมันเป็น
สองอันนะครับผมแป๊บเดียวนะครับผมมัน
ไม่มีถุง เออแก้ว
มันบ่ได้ใส่น็อตขันนะครับเพราะมันเป็นเดือยเป็นเดือยมีตัวล็อกมันอยู่นะครับผมก็ใส่
เดี๋ยว
ประกอบปึ๊บประกอบปึ๊บนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมน่าจะรับน้ำหนักได้ดี โอ้รับได้หลายร้อยโลอยู่เด้อ
ใส่ร้าย
บ่ได้เลี้ยงใส่แล้วปะ
สองร้อยกว่าโลผมเขาว่า
นั่นบอก
ยังมาเลี้ยงใส่เลี้ยงยังจะว่าแต่เขาออกจากนี้ก่อนเก็บ
หน้าที่เราก็เสร็จนะครับผม เดือนนาทีพื้นมากัน ตัวนี้ว่าประกอบผมเป็นนะเอิญมาเบิ่งดู
ว่าน
เสียดมันเบิ่งนี่
จ่าเอ็ม
อ๋อที่แรกมันก็คือที่แรกที่แรกมันทำทานคือสักวันนี่คือเบิ่งแล้ว
จ่าเอ็มย่านดิ เอาตัวนี้มันจะเห็น
โอ้ยมาเห็นแป๊บเดียวก็หู้ละ
ไปต้องแกะดูในสอง
เพิ่นแกะเบิ่งแล้วมันอันนั้นจ่าเอ็ม
ไปนะเขามันจับออกจากถุง
จักจักหน่อยตะกี้มันเป็นแบบคันน็อตมันบ่ตะกี้
เอ้ารู้ตัวตน
จักหน่อยเขาจะเฮ็ดแบบประกอบมานะครับ
แบบกันนอนแต่มีแต่ว่ากันไม่ได้เอา
นั่นละจักหน่อยว่าความทันสมัยมันวะมันเสียมาแบบกลางคือล่มคือเต็นนี่
ทางโลกเลย
พับมาชิ้นเดียวเลยนะ
เอานี่
เอาต้องมาแงะแงะเอาจักหน่อย
เอา มัน แบบแบบนี้เนี่ยมันกรอบมันหนา
อยู่ในห้องแอร์ก็คือฮ้อนเนาะ
โอ้หนังแอร์ญี่ปุ่นเลยไม่มีแอร์เนาะ
แอร์บ่ฮ้อน
เดี๋ยวจะมาเห็ดใหม่ ขับใหม่อะไรมันห่อนแล้วตอนนี้ ใส่กินวันนี้จะเอาขยะแอล
นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับผม
มาเลย
แก้ว
ว่าจะยายยายแอร์ไม่ใส่ของดีอยู่
อ๋อแก้ว เอาสิใส่แบบนี้เลยเหรอจานนี้ใส่ถุงเหรอ
เรียบร้อย อ๋อมีถุงมีเด้ถ้ามาตักถุง
บ่แต่นี่หนูใส่กระสอบเบิดนี่ได้
ฮะ เดี๋ยว เอากับตอกสักก้อนเท่าอย่าง
พี่ อันนี้สงสัยต้องเอาออกแหละ
อ๋อเลี้ยง
จัดการกันเอา
สต็อกสต็อก
สต็อปไปแล้วปุ๊
สต็อกกันเดี๋ยวเขาเลี้ยงแก้วกัน
ต่อไป
เขาเลี้ยงแก้วเขาก่อน
กาแฟหนึ่งโกโก้หนึ่งสบู่หนึ่งเสื้อองค์ปู่ปาริจิตปกเอ่อคอปกแขนยาวหนึ่ง
ประกอบสั้นแล้วแล้วก็มานั่งเบิ่งเขาเจ้าละบัดนี้
สองพันห้าร้อยบาท เพียงสิบแปดเซตส่งฟรี สนใจศูนย์เก้าสองเจ็ด เก้าสี่เก้าสองหกศูนย์เก้าแปด
หนาวว่าพี่ไส้ข้างบนน่ะ
ห้าหกห้าห้าห้าเอ้ย
เอายิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะ
ห้าหกห้าห้าสองหกหก ศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่
คุณคุณ จมอีหยังก็เดินนี่อยู่ผู้เดียวน่ะ
ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปดหรือ add ไลน์ ที พี Skin Official
เรียกร้องความสนใจเนาะ
นะครับผู้ใดสนจิตสนใจอย่าลืมนะครับผมนะครับนะ
อยู่ผู้เดียวกะ
แต่ตอนนี้ก็อยากได้ครีมกันแดดครีมกันแดดพี่น้องเลยแดดก็ฮ้อนแดดก็ฮ้อน ไปเถียงเอาครีมกันแดดตาเศร้าบ่เดียว บ่เตียงเอาครีมกันแดดตั้งเศร้าแหม่เราทำท่าเซยแหม่พ่อใหญ่สร้างแหม่ บัดเจ้าของใส่แต่เสียงใส่เสียงใส่สิไปลักใส่ก็บ่ได้เด้บัดนี้ ตะกี้แล้วเราใส่แล้วเราว่างไว้ทั่วทีบนะเพราะลักใส่ของเราได้อยู่ซุมื้อแล้วเสียงใส่เด้เอฟซี ไปลักเลยคิดว่าซั่นลักจังไดเราเสียงไว้แล้ว นาจนเป็นฟ้าละภาคของเฮ็ดงานตากแดดเฮ็ดศาลาตากแดดแหม ที่หลังยกศาลาเขาห่มเด้อ ถ้าบ่ให้ได้ให้ครีมกันแดดคอยอะฮะ
เฮ็ดแล้วเราจะยกมาบ่
เออเห็นแล้วค่อยยกมา
สิบ่ได้จ้างเคนบ่มายกขึ้น ปานโครงสร้างอันโครงสร้างโกดังใหญ่ๆ
แดดแจ้งมากมันเลย แดดมันร้อนมาสั่นไปลักไปลักมาสั่นวะ
เอฟซีเตรียมไปไปใบหนึ่งใบที่เมดแล้ว
ของเขา
ไปตัด
ดีต้องแอบใช้มาสั่นวะ แม่ครับ ของคนดีต้องแอบรัก แต่ตอนนี้เราเสียง เราอยากข่อยรักเราเสียงข่อยแล้ว เราอยากข่อยรักเราเสียงข่อยได้คือมือเลย มูพันไหลเลย ได้ยินข่าวว่าแอด
ใคร อืม
โหซื้ออะไรมาฝากเรา แต่ธรรมดาละครับผมมาได้ฝากชื่อ โอ้ยจะฝากชื่อแบบนี้ เวลาต้องใส่ล้อเลื่อนเลยละเนาะมาสั่นละ โมโหละ ถ้าขอยกสาราของห่มอ่ะ ถ้าขอยไม่ได้กินกันแดดนี่นี่ <laughs> เห็นบ่พี่ไส้
ฮะ
มื่อนี้ถ้าขอยบ่กินได้กินกันแดดมืออื่นเลยพาขอยยกสาราของห่มเฮ็ดโลด
แจ๋ว
ไม่โกรธจะตัดเอาที่มาสั่นจ้ะ ยักแล้วเหรอ คือภาพเพื่อนี้ เดินไปหยิบเฉยเลยคิดมาสั่นละ
ของขาดบ่
มั่งได้คิดมาสั่นละ
โอ้ย อื่นกับมุงหลังคาหรอแล้วมันยังได้ผม
สร้างเฉยเลย ทีพีกันแดดห้าร้อยเก้าเก้าส่งฟรีมาสั่นว่า มากดไลค์ให้แอดชิดจ้าสู้สู้แอดชิด ฟ้ายังไม่ฟ้ายังไม่มืดจะเป็นฝ้าได้อย่างไรชิดมาสั่นนะ โอ้ยมันก็เป็นฝ้านะครับผมคือ ผู้ใดที่ซื้อนะครับเบอร์เบอร์โทรติดต่อนะครับทัตตะวันพิมพ์ให้นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับนะผู้ใดสิอนุเคราะห์ผมกันอนุเคราะห์มากนะครับผมผู้สั่งก่อนบอกพ่อใหญ่สร้างเรายกศาลาเขาห่มเด้ นะครับว่าซื้ออนุเคราะห์ผมก็ซื้อมานะครับผม ไปเถียงเอาครับป้าแตนเลยมาสั่นว่า ว้ายนั่นแห้งแล้วซะ <laughs> พอใจสร้างแล้วก็ยังเงียบอยู่นี่นะ ป้าอะไร
ใส่สมาธิอยู่ครับ
เช็ดออกมาเลย ยกยกมาสั่นยกซาร่าเขาโฮมไว้วะ
หน้าจัวเนี่ยใส่ไล่สิ
ฮะ
อ่า
เออไปว่าล่ะ ก็บักอันนี้แบบถือจรอจรอผ่านหน้ากล้องกูเนาะมึงเนาะ
โอ้ยก็บ่ได้สูบต่อหน้ากล้องตั่ว
โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับเบิ้งนี่นาเป็นฝ้านะครับ เนาะนานาเป็นฝ้าแล้วผ้าเฮ็ดงานตากแดด พี่น้องเอ้ยนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับผมนะครับบริษัทสินค้าของบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับผม มีทั้งครีมนะครับผมเจลอาบน้ำเจลล้างหน้านะครับผม ครีมกันแดดนะครับสบู่นะครับกาแฟโกโก้สินะครับผมเนาะนะครับอันไหนก็ได้ครับอันไหนก็ได้ช่วงนี้ แต่สิ่งสำคัญนะครับอย่าลืมนะครับค่าคอมให้ข่อยพร้อมเด้ <laughs> ซุมือนี่เราไฟแห้งนะข่อยช็อตประจำเลย ยังก่อว่าสันมา แม่น้อยซื้อให้ลูกชายแม่ว่าสันมาเออพวกเจ้าก็ซื้อให้ข่อยได้เป็นหยังพวกเจ้าก็มาฟังข่อยจมข่อยว่าซุมืออยู่ก็เลย เออ คลิปสิวหนุ่มขึ้นขึ้นหน้าแล้วครับว่าสันว่าแม่นครับสิวก็ขึ้นนะครับผมสิวหนุ่ม
อ่าลอดช่องเลย
ชิดพ่อใหญ่
ทำลอดช่อง
พ้นถ้ำศาลาสวยเด้อครั้งนี้สวยครับผมนะครับ
ของหวาน
กว่าจะได้นะครับผมต้องโวยวายการช่างนะครับผม
อืม
กว่าจะได้ศาลาขนาดนี้ต้องโวยวาย